สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ได้มาเจอกันกับนัทอีกแล้วนะคะ วันนี้นัทจะมาเสนอกระโปรงผ้าฝ้ายนะคะ สินค้าไทยคนไทยอุดหนุนของไทยด้วยกันค่ะ ทางยุโรปก็จะเข้าซัมเมอร์แล้วนะคะ ส่วนตัวนัทเองก็จัดไปแบบเบาๆเลยค่ะ กับกระโปรงผ้าฝ้ายไทยทอมือค่ะ ลายไทยๆสวยๆเลยนะคะ สินค้าไทยส่งตรงจากประเทศไทยนะคะ เสียค่าภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคากันเองราคาตัวละไม่แรงมากนะคะ ถ้ามีใครสนใจทางทวีปยุโรปนะคะ ใกล้ๆกันนะคะ ก็จะมีประเทศเยอรมนีออสเตรเลียฟรานซ์ and อิตาลีและสวิตเซอร์แลนด์พร้อมส่งนะคะ ถ้ามีใครสนใจสินค้านะคะ สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook ของคุณแม่ลำปางบักมันได้เลยนะคะ หรือติดต่อกับนัดในเพจนัดพากินพาเที่ยวได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าสวัสดีค่ะ